ข่าวล่าสุดแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดประจำวันที่ 18 กรกฎาคม โดยโค้ชเทพฟุตบอลแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดเย็นนี้ขอเสนออะไรยังไงผีหน้ามืดยอมจ่าย 70 ล้านปอนด์ยื่นใหม่เอ็มเบโมในครั้งนี้ให้จงได้ โดยกันนี้แมนยูยอมทำทุกทางเพื่อจะปรับปรุงข้อเสนอในการซื้อตัวไบรอันเอ็มเบโมไปทีมชาติแคเมรูนไปใหม่ในครั้งนี้ และก็กำลังรอคำตอบจากทางด้านของฝั่งเบรนท์ฟอร์ดอย่างด่วนจีโดยเดวิดเออร์สตีนแห่ง The Atlantic รายงานข่าวบอกว่าแมนยูตัดสินใจปรับปรุงข้อเสนอในการขอซื้อเอ็มเบโมเพิ่มเป็น 70 ล้านปอนด์ตามที่เบรนท์ฟอร์ดต้องการ แต่ยังคงต้องรอคำตอบสุดท้ายจากเดอะบีในครั้งนี้อยู่นะโดยก่อนหน้านี้แมนยูไม่ประสบความสำเร็จในการยื่นข้อเสนอในการซื้อเอ็มเบโมมาแล้วหลายครั้งทำให้การเจรจายืดเยื้อมานานหลายสัปดาห์แม้มีการขยับเสมอ ข้อเสนอเพิ่มเติมเป็น 65 ล้านปอนด์แต่เบรนท์ฟอร์ดก็ขยับความต้องการเพิ่มเติมเป็น 70 ล้านปอนด์อีกต่างหากโดยข้อเสนอล่าสุดที่แมนยูถูกระบุเลยนะว่าก้อนหลักเอาไปเลย 65 ล้านปอนด์และส่วนเสริมอีก 5 ล้านปอนด์ถือว่าใกล้เคียงกับการบรรลุข้อตกลงกับเบรนท์ฟอร์ดเต็มที่แล้วทั้งนี้แผนการของแมนยูคือการเซ็นสัญญากับเอเบโบก่อนที่จะออกเดินทางไปปริชั่นทัวร์ที่สหรัฐอเมริกาในวันอังคารที่ 12 กรกฎาคมนี้และจากสถานการณ์ล่าสุดถือว่ามีความเป็นไปได้ที่ดีลนี้จะเกิดขึ้นนั่นเองครับเรียกว่ารอในครั้งนี้คงจะไม่เกิน 48 ชั่วโมงอย่างแน่นอนก็ฝากไปติดตามพวกเขาและก็ไปดูกันสิว่าแมนยูจะประกาศจริงๆวันไหน เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงงานนี้บอกได้เลยนะว่าผีมาไม่ทันการได้ฤกษ์เปิดศูนย์ฝึกใหม่หลังโด้บ่นตั้ง2 ปีครึ่ง เมื่องานนี้สโมสรแมนยูมีกำหนดเปิดใช้งานศูนย์ฝึกที่ปรับปรุงใหม่ด้วยงบมูลค่า 50 ล้านปอนด์ในช่วงเดือนหน้าหลังคณะผู้เล่นชุดใหญ่กลับมาจากทัวร์ปริซันที่สหรัฐทว่าก็มีเสียงติฉันนะฮะว่ายุทธศาสตร์องค์กรเชื่องช้าขาดวิสัยทัศน์มองในระยะไกลจนเสียแข้งคดีไปเพียบเลยนะโดยการรายงานข่าวจาก The Times Sport บอกว่าตั้งแต่บริเวณอาโมริมมาเป็นเฮดโค้ชทัพปีศาจแดงก็อาศัยสาธารณูปโภคของทีมเยาวชนไปชั่วคราวระหว่างที่ฐานบัญชาการหลักของชุดใหญ่ถูกปรับปรุงเต็มระบบนะฮะโดยตามแผนงานของสโมสรนอกจากยกเครื่องสาธารณูปโภคที่เกี่ยวกับกั้นด้านฟุตบอลแล้วทีมยังเพิ่มสิ่งอำนวยความสะดวกเพื่อจะหวังยกระดับผลงานทั้งมีร้านตัดผมร้านประจำโรงอาหารกลางมาตรฐานระดับเลิศหรูและก็พื้นที่สันทนาการต่างๆในครั้งนี้ เจตนาก็เพื่อจะให้ผู้เล่นสามารถใช้เวลายังฐานบัญชาการของสโมสรได้นานขึ้นกว่าจะต้องรีบมาซ้อมรีบกลับบ้านไปทำธุระอย่างอื่นในครั้งนี้โดยสำหรับผู้รับเหมาของโปรเจกต์นี้ก็คือสถาปนิกท้องถิ่นจากเมืองแมนเชสเตอร์อย่างนอร์แมนฟรอสเตอร์และก็พันธมิตรซึ่งเขาเองก็ยังคงเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงในแผนงานในการสร้างสนามเหย้าแห่งใหม่ความจุอยู่ที่ 100,000 ที่นั่งในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วยซึ่งความเคลื่อนไหวในเชิงบวกของทัพปีศาจแดงที่จะเกิดขึ้นทำให้น่าเสียดายนะว่าจะเกิดล่าช้าไปสักนิดหนึ่งเพราะหากต้องย้อนไปสู่ปี 2022 อดีตผู้เล่นคริสเตียโน โรนัลโดเองนั้นเคยออกมาตำหนิสาธารณูปโภคนะฮะที่ฐานบัญชาการแคริงตันว่าทรุดโทรมเหลือเกินขาดการปรับปรุงด้วยโดยน่าสนใจที่ว่าหากว่ามันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีแต่แรกหน้าประวัติศาสตร์สโมสรอาจจะถูกขีดเขียนให้ออกมาดีกว่านี้เมื่อเทียบกับความจริงที่เกิดขึ้นตลอด 30 เดือนที่ผ่านมาในครั้งนี้ก็เป็นได้เป็นว่างานนี้เรียกว่าเป็นข่าวดีของนักเตะทางด้านของฝั่งแมนยูก็แล้วกัน เรามาดูข่าวต่อมากันครับอะไรยังไงแมนยูควรจะมองไหม5เหตุผลที่แจ็คสันยังคงน่าดึงดูดในการเสริมแนวรุกในครั้งนี้เมื่องานนี้ทางด้านของฝั่งเปิด5เหตุผลที่สำคัญของนิโคลัสแจ็คสันว่ายังคงเป็นกองหน้าที่น่าสนใจในตลาดซัมเมอร์นี้แม้ว่าจะไม่ใช่ตัวหลักของเชลซีโดยมีชื่อโยงกับทางด้านของฝั่งแมนยูและก็อีกหลายทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษในเวลานี้โดยการย้ายเข้ามาของเลียมดีแลปและก็เจาเปโดรในช่วงซัมเมอร์นี้มันทำให้ยิ่งดูชัดเจนนะว่านิโคลัสแจ็คสันณปัจจุบันเนี่ยไม่ใช่ตัวเลือกแรกในแนวรุกของเชลซีอีกต่อไปแล้วซึ่งที่ผ่านมาก็มีกระแสข่าวว่าเจ้าตัวนั้นกำลังมองหาช่องทางที่จะย้ายทีมแถมถูกโยงกับหลายสโมสรรวมถึงแมนยูในครั้งนี้เพิ่มเติมด้วยและนี่คือ5เหตุผลที่ช่วยสนับสนุนนะว่ากองหน้าชาวเซเนกัล วัย 24 ปีรายนี้ยังคงเป็นผู้เล่นที่น่าสนใจสำหรับหลายสโมสรในครั้งนี้เพิ่มเติมอยู่นะ เริ่มกันที่สปีดจัดจ้านเลยนะเรียกว่าถึงแม้ว่าจะไม่ใช่กองหน้าที่จบสกอร์ได้ทรงประสิทธิภาพแต่ว่าแจ็คสันก็มีจุดเด่นที่ความเร็ววิ่งชิงจังหวะกับแนวรุกคู่แข่งได้ดีซึ่งนั่นทำให้เจ้าตัวนั้นอันตรายที่สุดเลยยามเล่นสวนกลับเร็วหรือว่าการรับบอลทะลุช่องจากแดนกลางและก็มีการจุดเด่นด้านนี้ทำให้แจ็คสันสามารถทางออกไปเล่นปีกในครั้งนี้เพิ่มเติมได้อีกด้วยต่อมาข้อที่2เชื่อมเกมก็ได้โดยแจ็คสันเนี่ยไม่ใช่แค่กองหน้าที่อาศัยอยู่กับที่วิ่งแบบหาพื้นที่เก่งอะไรที่สำคัญอีกอย่างก็คือเป็นนักเตะแนวรุกที่สามารถจะลงมาช่วยเชื่อมเกมได้ทำให้ทีมเล่นง่ายและก็ไหลลื่นยิ่งขึ้นในขณะนี้ต่อมาข้อที่3อายุยังไม่มากนะเขาคนนี้เพิ่งจะอายุเพียงแค่24 ปีเมื่อกลางเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาซึ่งโดยวัยเพียงแค่นี้แจ็คสันถือว่าเป็นนักฟุตบอลที่ยังคงสามารถใช้งานได้อีกยาวๆและสามารถที่จะพัฒนาฝีเท้าได้อีกไกลต่อมาข้อที่4ทัศนคติถึงแม้ว่าจะพลาดโอกาสนะฮะผมบ่อยยิงไม่เข้าแบบง่ายๆเป็นว่าเล่นแต่หลายครั้งแจ็คสันแสดงให้เห็นถึงการไม่ลดละความพยายามคอยวิ่งไล่บอลคอยกดดันกองหลังทีมคู่แข่งพยายามมีส่วนร่วมกับเกมตลอดนะฮะซึ่งทัศนคติแบบนี้นี่นะครับคือเป็นคุณสมบัติที่กุนซือที่คนชื่นชอบในขณะนี้และข้อท้ายข้อที่5สถิติก็ไม่ได้เลวร้ายนะโดยแจ็คสันอยู่กับเชลซีมา2ฤดูกาลเต็มๆมีสถิติในการลงเล่นทั้งสิ้น81นัดทำไปทั้งสิ้น30ประตูกับอีก2แอสซิสต์ จากการเข้าใจเลยนะครับว่ายังคงไม่ดีพอสำหรับสโมสรระดับท็อปแต่ก็ถือว่าไม่เลวเลยนะเพราะอย่าลืมไปว่าเขาไม่ใช่กองหน้าประเภทเครื่องจักรผลิตสกอร์แบบเออร์ลิงบาวฮาแลนด์เคนหรือว่าโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ซึ่งแบบนี้นั่นนะครับที่ทำให้แจ็คสันน่าจะเป็นตัวเลือกที่ดีสำหรับบางทีมในครั้งนี้ก็เป็นได้ เป็นแต่ว่างานนี้ต้องรอดูกันต่อไปก็ได้กันนะฮะว่าแมนยูควรจะมองหรือไม่5เหตุผลที่ว่ามานี้กับแจ็คสันสิ้นหวังหรือมีหวังถ้ามาอยู่แมนยูในครั้งนี้ เรามาดูข่าวต่อมากันครับ อะไรยังไงอันตาลันต้าหวังจะดึงเซอร์ซีเป็นแนวรุกยุคใหม่ของทีมในครั้งนี้นะโดยการนี้ทางด้านของฝั่งสกายสปอร์ตอิตาเลียสื่ออิตาลีรายงานข่าวบอกว่าอาตาลันตาศึกกันโชเซเรียอาอิตาลีกำลังพิจารณาที่จะดึงตัวโจชัวเซอร์ซีกองหน้าของแมนยูมาร่วมทีมเพื่อที่จะยกระดับเกมรุกท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ภายในสโมสรซึ่งการอำลาทีมของกุนซือจานปิเอโร กราสเปเรนีทำให้ทางด้านของฝั่งอาตาลันตานั้นต้องแต่งตั้งทางด้านของอีวานยูริชเข้ามากุมบังเหียนแทนในครั้งนี้ซึ่งนอกจากนี้แล้วพวกเขายังคงเผชิญหน้ากับการสูญเสียผู้เล่นแนวรุกคนสำคัญหลายรายโดยมาเทโอเบรกเตกีลัวดาวซันโวของทีมใกล้จะได้ย้ายไปเล่นที่ซาอุดิอาระเบียขณะที่อาเดมรารุกแมนก็มีแนวโน้มจะย้ายออกจากทางทีมในครั้งนี้เช่นเดียวกันโดยสถานการณ์ดังกล่าวนั้นทำให้ทางด้านของฝั่งอาตาลันตาเองนั้นต้องเร่งหากองหน้าคนใหม่เข้ามาเสริมทัพและตามการรายงานข่าวในครั้งนี้ระบุว่าพวกเขาเองนั้นมีความสนใจในตัวของเซอร์ซีและก็ซึ่งมีเวลาที่ยากลำบากกับทีมทัพปีศาจแดงที่เกิดขึ้นในครั้งนี้ ซึ่งดาวเตะทีมชาติเนเธอร์แลนด์ย้ายมาร่วมทัพแมนยูเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วด้วยค่าตัว 36.5 ล้านปอนด์หรือราว 1,587 ล้านบาทแม้จะประเดิมสนามได้อย่างสวยงามด้วยการทำประตูชัยเหนือฟูแลมแต่ว่าหลังจากที่ทำผลงานโดยรวมของเขากลับที่น่าผิดหวังหลังทำได้เพียงแค่ 7 ประตูจากทั้งหมด 49 นัดรวมทุกรายการขณะที่การมาของบริเวณอัลบริมซึ่งก็เรียกว่าต้องใช้ระบบในการเล่น 3-4-3 ทำให้นะฮะไม่มีความชัดเจนเกี่ยวกับตำแหน่งที่เหมาะสม สำหรับเซอร์ซีและประกอบกับการที่สโมสรได้คว้าตัวมาเทอุส คุนยามาร่วมทีมในครั้งนี้และก็กำลังที่จะเดินหน้าอย่างจริงจังในการล่าตัวไบรอัน เอเบโมบอกได้เลยนะว่างานนี้ยิ่งจะส่งผลกระทบต่อโอกาสในการลงสนามของเขาโดยตรงอย่างไรก็ตามการย้ายทีมของเซอร์ซียังคงไม่ใช่เรื่องง่ายนะฮะเนื่องจากว่าแมนยูต้องการค่าตัวไม่ต่ำกว่า 30 ล้านปอนด์หรือประมาณ 1,305 ล้านบาทอีกทั้งค่าเหนื่อยของนักเตะยังคงเป็นอุปสรรคสำคัญที่อตาลันตาต้องเจรจาต่อรองให้ลดลงอย่างมากเพื่อให้สอดคล้องกับโครงสร้างของค่าจ้างสโมสรที่พอมาอยู่กับแมนยูแล้วพุ่งปี๊ดเลยนะ ก็ฝากไปให้กำลังใจแล้วก็ไปลุ้น ดูกันต่อไปก็แล้วกันนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรและจะจบลงอย่างไรในตัวของโจชัวเซอร์ซีกับอตาลันต้าทีมเก่าของเขาและนี่ก็เป็นสรุปข่าวโดยสโมสรแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในช่วงเย็นครับขอบคุณทุกคนตามรับชมผมกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้กับผมครับขอบคุณเป็นอย่างมากเลยครับ